ผู้ชมวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยข้อพิพาทที่เกิดขึ้นกับคดีลูกชายนายกเบี้ยวรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู จำได้ปะแล้วก็ลากโยงไปถึงคุณกันจอมพลังคุณเต้มงคลกิจแล้วก็ไปถึงผู้กองธรรมนัสเนี่ยนะครับและหลายคนก็สอบถามเอ๊ะสิ่งที่คุณเต้มงคลกิจเนี่ยอ้างว่านายใหญ่สั่ง สั่งนายมาให้กันหยุดได้แล้วเนี่ยหมายถึงใครถอดรหัสสั้นๆแบบนี้ท่านผู้ชมครับ สิ่งที่คุณเต้มงคลกิจพยายามพยายามจะบอกพยายามจะอ้างว่านายใหญ่เนี่ยมุมคุณเต้เนี่ยหมายถึงคุณทักษิณชินวัตรนั่นแหละ อดีตนายกอดีตนายกทักษิณสั่งมาที่ใครสั่งมาที่นายนายคือใครนายของกันคือใครก็คือผู้กองธรรมนัสนั่นเองร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่านะครับทีนี้ทุกคนออกมาปฏิเสธหมดแล้วและไม่รู้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับไม่ได้มีใครเกี่ยวข้อง คุณทักษิณท่านก็ไม่ได้พูดเรื่องนี้นะครับล่าสุดผู้กองธรรมนัสได้ออกมาปฏิเสธแล้วเลอะเทอะพูดไปเรื่อยนะครับไม่มีใครสั่งได้ทั้งนั้นแหละระดับธรรมนัสไม่มีใครสั่งได้ทำเพื่อพี่น้องประชาชนเท่านั้นผมจะเล่าความสัมพันธ์แบบนี้หลายคนไม่รู้ว่าความใกล้ชิดที่เกิดขึ้นระหว่างสามท่านคุณกันจอมพลังผู้กองธรรมนัสและอดีตนายกทักษิณเป็นยังไงเนี่ยนะครับเอางี้ก่อนนะ เอาเป็นว่าเอาคู่แรกก่อนเอาคู่แรกคือคู่คุณกันกับ ผู้กองธรรมนัสเนี่ย สองคนนี้เป็นพี่น้องรักใคร่กันมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยที่คุณกันทำบะหมี่เนาะบะหมี่จอมพลังเนี่ยแล้วก็โดนโกงโดนโกงไปโดนคดีความไปสู้คดีมา จนสุดท้ายไปใกล้ชิดกับผู้กองธรรมนัส นะครับไปใกล้ชิดมาช่วงช่วงสัก ที่ปรากฏเริ่มเริ่มรับทราบกันเนี่ยช่วงเกือบเกือบสิบปีนี้แล้วนะครับเกือบเกือบสิบปีนี้แหละนะครับตั้งแต่ก่อนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่ปีหกสองอ่ะก่อนเลือกตั้งปีหกสองเนี่ยนะครับ คนสองคนนี้สนิทกันมาผู้กองธรรมนัสเอ่ยปากเลยมีกันต้องมีนัดมีนัดต้องมีกันแบบนี้เลยนะนะครับก็ทำธุรกิจร่วมกันนะก่อนหน้านั้นนะ นะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงความสัมพันธ์ของผู้กองธรรมนัสกับอดีตนายกทักษิณเนี่ย โอ้โหแน่นอนครับคู่นี้เนี่ยแม้จะอยู่ต่างพรรค นะครับต่างพรรคนะครับตั้งแต่ผู้กองธรรมนัสอยู่พลังประชารัฐนะครับแล้วก็ตีปีกออกมาย้ายค่ายมาอยู่ที่พรรคกล้าธรรมกับอาจารย์แหม่มนฤมลภิญโญสินวัฒน์เนี่ย พูดง่ายๆณปัจจุบันเนี่ยเสมือนเป็นมือขวานะครับ เหมือนเป็นผู้ประสานสิบทิศอะเสมือนเป็นมือขวากับอดีตนายกทักษิณเลยนะครับเหมือนเป็นมือขวาเลยนะครับนี่ครับความสัมพันธ์ในเชิงการเมืองการดีลการพูดการคุยกับพรรคต่างๆตัวแทนฝ่ายต่างๆเนี่ย ผู้กองธรรมนัสทั้งนั้นเลยนะครับ จำได้ไหมผู้กองธรรมนัสเนี่ยบุคลิกแบบนี้เคยเกิดขึ้นมาตอนสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์บอกว่าผมเนี่ยเป็นเส้นเลือดของรัฐบาลชุดนี้จำได้ป่ะสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ย ถ้าตัดผมเนี่ยรัฐบาลก็พังนะครับบุคลิกจะเป็นแบบนี้ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่คุณเต้มงคลกิจซึ่งผู้กองธรรมนัสบอกมั่วเลยครับมั่วเลยซึ่งไม่มีที่มาที่ไปเลยเนี่ยนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างอดีตนายกทักษิณกับผู้กองธรรมนัสและผู้กองธรรมนัสกับคุณกันจอมพลังนั่นเองถอดรหัสตัวละครให้ที่มาที่ไปของสามคนนี้นั่นเองนะครับ